สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้งเจ็ดวันเกิดนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอหยุ่นได้อ่านออกมานั้นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับได้รับการบริหารจัดการสู่ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับกับคุณภาพศักยภาพของท่านแม้วันนี้จะมีบางสถานการณ์อะไรเข้ามาอาจจะไม่ค่อยสมหวังสมปรารถนาดังใจก็ตามนะครับซึ่งอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับท่านบ้างแต่ท่านก็สามารถนะครับด้วยความรู้ความสามารถของท่านด้วยความเชื่อมั่นของท่านนะครับในการที่จะใส่ใจทุ่มเทดูแลในสถานการณ์การงานไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำหรือในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับที่จะสร้างความเติบโตด้วยความใส่ใจได้ในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับการเงินก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับกับความสำเร็จกับความเติบโตการพัฒนาในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพอะไรต่างๆดึงดูดเงินจากต่างประเทศเข้ามาสำหรับบางท่านบาง รายได้นะครับส่วนบางคนก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายนะครับที่บางทีอาจจะเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงอะไรก็ตามที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้มีรายจ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาได้เช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาต่างการเงินให้แต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามีความมั่นคงต่างการเงิน ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดนั้นก็มีทั้งบางท่านนะครับก็ยังลั่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ความโสดอย่างเหนียวแน่นนะครับอย่างมั่นคง หรือบางท่านอาจจะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนก็เพียงแต่เก็บไว้ในรู้สึกเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เฉลยเปิดเผยว่าจะเพราะบางทีอาจจะเป็นคนนิ่งเงียบก็ได้แม้จะมีความรู้สึกในความรักเกิดขึ้นในใจก็ตามนะครับส่วนบางคนก็จะทุ่มเทอยู่ในการพัฒนาดูแลใจใส่ในเรื่องการงานนะครับความมั่นคงก็อาจจะไม่มาใส่ใจในเรื่องของความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาสร้างความไม่พึงพอใจในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้การคุ้มครอง ขอไปครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็บุญบารมีของท่านและก็ทั้งภูมิปัญญานะครับความรู้ดั้งเดิมของท่านในการที่จะนำมาพัฒนาสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาที่จะนำมาซึ่งความสุขความอุดมสมบูรณ์นะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับสอดแทรกทำให้มีการสะดุดบ้างหรือมีปัญหาบ้างอะไรก็ตามท่านก็สามารถที่จะออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อไปสู่ของความเติบโตต่อไปเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็มี สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าจะจับทำอะไรก็ตามก็สู่ความสำเร็จนะครับสู่ความมั่นคงรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีได้รับพลังสนับสนุนนะครับเกื้อกูลคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีของท่านนะครับที่จะเข้ามาส่งเสริมหรือภูมิปัญญาดั้งเดิมของท่านนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีทักษะมีไอเดียมีความคิดแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะครับที่จะมีเข้ามาก็ตามนะครับก็จะได้รับการแก้ไขปัญหานั้นได้จบได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของสร้างความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับการเงินก็เข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมบางท่านนะครับมีในเรื่องของที่นอกเหนือจากโครงการงานสำคัญสำคัญใหญ่ๆที่สร้างผลประโยชน์มากมายแล้วบางทีอาจจะมีในเรื่องของโชคลาภนะครับที่การเสี่ยงดวงอะไรก็ตามเข้ามาให้เกิดได้รับผลประโยชน์ขึ้นได้นะครับบุญบารมีของท่านที่ส่งผลให้ได้รับผลประโยชน์เข้ามานะครับใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับสถานการณ์นั้นก็จะได้รับการตัดจบได้ในทิศทางที่ดีบางทีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะรับการคลี่คลายอะไรที่เป็นปัญหาทางการเงินส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดนะครับ ส่วนมากหลายๆท่านก็มักจะอยู่กับครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นหรือบางคนก็จะเป็นคนที่ใฝ่ใจไปทางหลักธรรมะบ้างอะไรบ้างนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมาใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสที่จะจบสภาวะของความเป็นโสดในการที่จะไม่มีคนรักได้เช่นกันนะครับบางทีอาจจะพบใครสักคนหนึ่งเข้ามาสร้างความผูกพันนะครับแล้วก็เติบโตต่อไปที่จะเป็นคู่รักที่เหมาะสมที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันที่ไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตในครอบครัวต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับได้รับการดูแลใจใส่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับแม้จะมีอะไรก็มาเป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามจะใช้ทั้งความสุขุมความรอบคอบการแก้ไขแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเหมาะสมก็ทำให้ปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการตัดจบได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ไปที่สำหรับในเรื่องของเช้าวันจันทร์นะครับหกถ้วยนะครับการรู้จัก นำสิ่งที่ผ่านๆมานั้นที่ดีๆนะครับมาเป็นบทมาเป็นแนวทางในการดำเนินทางหรืออะไรเก่าๆนะครับที่อาจจะมีการย้อนกลับมานะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นคิดแล้วก็สร้างไอเดียขึ้นมาใหม่นะครับในการที่จะ สานต่ออะไรไปสู่ทิศทางที่ดีหรืออะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาให้เกิดขึ้นมันคลุมเครือนะครับก็จะรู้จักใช้แนวทางเก่าๆที่แก้ปัญหาได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นไปสู่ของชัยชนะความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ปลอดภัย เลขนับไพ่ในวันนี้นะครับของชาววันจันทร์ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับอาจจะมีอะไรที่ทำให้ขาดสมดุลหรือหย่อนยาน drop down ลงไปบ้างนะครับแต่สถานการณ์นั้นก็จะสู่การเติบโตต่อไปสู่ความสมดุลสมปรารถนาได้อย่างรวดเร็วนะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เป็นข่าวดีๆนะครับหรืออะไรที่เข้ามาเป็นเซอร์ไพรส์ในการที่สร้างโอกาสของการพัฒนาสู่ความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับ เส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับการเงินที่จะเข้ามาหลายๆรูปแบบนะครับที่อาจจะ เข้ามากับบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะคาดไม่ถึงมาเติมเต็มสู่ความรุ่งเรืองทางการเงินที่อาจจะเข้ามารวดเร็วกับสถานการณ์บางทีเป็นเส้นทางการเงินใหม่ๆที่เข้ามาเติมเต็มหรืออะไรที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับว่าจะเป็นรายได้รายรับเข้ามาก็เข้ามาเติมเต็มให้สดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับของชาววันอังคารนะครับบางคนก็อยากอยู่ในสถานการณ์ของการที่ ใช้เวลากับการดูแลตัวเองนะครับในการพักฟื้นร่างกายจิตใจให้สู่สภาพ มั่นคงต่อไปอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องความรักมาไม่สมดังใจอะไรก็ตามนะครับส่วนบางคนนะครับองค์โสดอาจจะมีโอกาสพบรักเกิดขึ้นเข้ามาเติมเต็มได้เช่นกันนะครับอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ต่างแดนนะครับที่อาจจะมีใครนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นได้ รวดเร็วเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นด้อย ความสัมพันธ์ลงไปบ้างก็ตามนะครับก็จะได้รับการดูแลใส่ใจให้ไปสู่ของการเติมเต็มได้อย่างรวดเร็วในทิศทางที่ดีอาจจะมอบความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานอะไรที่เป็นสิ่งดีๆนะครับที่ไม่เคยมอบให้กันก็จะนำมาเติมเต็มให้การ พัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นออกจากสภาวะที่ขาดสมดุลไปสู่ของการความเข้าใจกันในทิศทางที่ดี มีเป้าหมาย ร่วมกันในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันอังคาร The High Priestess นะครับสถานการณ์อะไรก็ตามที่บางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ของการคุมคุมเครือเครือนะครับที่อาจจะไม่กระจ่างชัดสักเท่าไหร่ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาววันอังคารนะครับแต่ด้วยพลังความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ได้พบกับโอกาสดีๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไอเดียใหม่ๆที่ดีๆหรืออะไรก็มาเซอร์ไพรส์สร้างโอกาสของการเติบโตต่อไปออกจากสภาวะอะไรที่เป็นคลุมเครือนะครับไปสู่เส้นทางของ ได้รับชัยชนะที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตกับความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเข้ามานะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับก็มีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง สองนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาที่อาจจะไม่คาดคิดนะครับ The Tower นะครับที่ขึ้นมาอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาโดยที่ไม่อยู่ในแผนงานหรืออะไรก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามารวดเร็วแบบสายฟ้าแลบไอ้ท่านต้องรับมือต้องแก้ไขนะครับและก็สถานการณ์เหล่านั้นท่านก็สามารถรับมือได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับทั้งศักยภาพของท่านนะครับที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ในการรับมือและก็การร่วมแรงร่วมใจกับผู้อื่นนะครับในการเป็นแท็กทีมที่ดีในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่จะไปสู่ความมั่นคงได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับการเงินก็จะมี ในเรื่องของอะไรที่เข้ามานะครับที่อาจจะเกี่ยวกับรายจ่ายก็ได้ที่อาจจะเข้ามาทำให้ชาววันพุธกลางวันต้องมีรายจ่ายเร่งด่วนเกิดขึ้นได้เช่นกันหรือในเรื่องของการรายรับเข้ามานะครับที่บางทีอาจจะคาดไม่ถึงกับสถานการณ์ที่เข้ามาเติมเต็มนะครับหรือบางทีใครที่ทำการค้าการขายในเชิงพาณิชย์ก่อนหน้านี้นะครับที่การเงินอาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่ในเรื่องผลกำไรอาจจะมีสถานการณ์พลิกสถานการณ์นะครับไปสู่ได้รับการเติบโตนะครับการสนับสนุนอย่างมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสร้างความเติบโตรุ่งเรืองหรือใครที่เจรจาอะไรก่อนหน้านี้นะครับที่ดูอาจจะเส้นทางของความสำเร็จนั้นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่อาจจะมีสถานการณ์พลิกแบบรวดเร็วนะครับที่ทำให้ท่านนั้นเจรจาสื่อสารหรืออะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้สำเร็จคล่องตัวได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะ ทำให้ ชาววันพุธกลางวันนั้นจะมีรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่มั่นคงอาจจะผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งผลโบนัสอะไรในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาเติมเต็มแบบคาดไม่ถึงที่จะเกิดขึ้นในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์อะไรที่อาจจะเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาก็ได้นะครับที่อาจเกิดขึ้นกับชาววันพุธกลางวันสำหรับคนที่มีความรักหรือคบกันอยู่หรือใช้ชีวิตคู่กันอยู่นะครับสถานการณ์เหล่านั้นจะได้รับการรับมือแก้ไขกันในทิศทางที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเพื่อกำจัดปัญหานั้นนะครับเพื่อสู่ความมั่นคงได้ในทิศทางที่ดี คู่คนรักคนโสดนะครับที่บางทีอาจจะมีสถานการณ์ของความรักเข้ามาแบบรวดเร็วได้เช่นกันนะครับแม้ท่านจะไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักอาจจะทุ่มเทอยู่กับการดูแลการงานธุรกิจของท่านอยู่ก็ตามนะครับแต่บางทีนั้นอาจจะเกิดสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บแบบสายฟ้าแลบเหมือนไฟช็อตขึ้นเมื่อประสบมาสบสายตากันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ของคนโสดนะครับที่จะมีเข้ามา ส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางวัน สองเหรียญนะครับการรักษาสมดุลด้วยการทุ่มเทนะครับที่ทำให้เกิดสภาพคล่องความคล่องตัวในทิศทางที่ดีแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับก็สามารถที่จะสร้างสถานการณ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตต่อไปด้วยความรุ่งเรืองนะครับที่ท่านตั้งใช้ทั้งประเรง พลังกายพลังใจแล้วก็ทั้งใช้ความสุขุมความนิ่งความพิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผลนะครับก็จะทำให้ปลอดภัยกับสถานการณ์อะไรที่จะเข้ามาพุ่งโจมตีให้เกิดอันตรายก็ตามนะครับแล้วก็สร้างโอกาสดีๆของการเริ่มต้นให้ลื่นไหลด้วยความคล่องตัวสมดุลต่อไปเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มี หนึ่งหกสามหนึ่งสี่สองนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้อาจจะได้รับข่าวอะไรดีๆเข้ามานะครับที่เข้ามารวดเร็วได้ด้วยนะครับอาจจะเป็นบางท่านเกี่ยวกับรอในเรื่องของโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญอยู่นะครับก็จะได้รับข่าวดีเข้ามาหรือใครที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการได้มีโอกาสของการเริ่มต้นมีงานมีอาชีพทำที่จะสร้างความเติบโตต่อไปบางท่านก็มีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของโครงการหลายๆโครงการที่เข้ามาพร้อมๆกันทำให้ท่านต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือใครที่ว่างงานอาจจะถูกเรียกตัวแบบรวดเร็ว ที่อาจจะมากกว่าหนึ่งที่นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นต้องใช้ดุลยพินิจคิดไตร่ตรองในการที่จะเลือกที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีข่าวมาที่จะสร้างความเติบโตรุ่งเรืองในการงานอาชีพต่อไปนะครับในเส้นทางของการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพุธกลางคืนนั้นรายได้รายรับนะครับที่มีเข้ามากับความมั่นคงบางท่านเกี่ยวกับโครงการใหญ่ๆนะครับที่เข้ามาแบบรวดเร็วที่คาดไม่ถึงว่าจะได้รับโครงการนี้เข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นหรือในสถานการณ์ของ การที่นอกเหนือจากการรายได้จากหน้าที่การงานธุรกิจแล้วอาจจะในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับที่จะเข้ามาให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแล้วแต่พื้นฐานของแต่ละท่านนะครับบางท่านถ้าพื้นฐานดวงดีก็จะได้เงิน ก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับแต่บางคนที่พื้นฐานดวงไม่มากสักเท่าไหร่ก็เข้ามาพอได้ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันนะครับส่วนในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสด ก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันที่จะเข้ามารวดเร็วนะครับมาปลูกความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นและก็เป็นการพัฒนาต่อไปนะครับจะเป็นรักที่สู่ของการแต่งงานใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันที่อาจจะพบรักเกิดขึ้นแบบรวดเร็วในวันนี้ที่จะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์แม้ความรักความสัมพันธ์จะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้คาดคิดในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่นะครับแต่จะได้รับการรับมือในทิศทางที่ดีนะครับในการที่จะดูแลเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจนะครับมองหน้ากว่าหาการรับมือในสถานการณ์ต่างๆที่จะดูแลเอาใจใส่เติมเต็มอะไรที่มันเป็นพลังดีๆนะครับเป็นของใหม่ๆที่มีคุณค่าก็นำมาเติมเต็มให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนามั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่รื่นไหลนะครับ ไปที่สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับ ห้าถ้วยนะครับการรู้จักคิดในสถานการณ์ที่ผ่านๆมานั้นมาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์แก้ไขในสถานการณ์ต่างๆนะครับจึงอาจจะทำให้ท่านนั้นมาจัดระบบระเบียบในการที่จะวางสมดุลให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นได้รับการดูแลให้เติบโตต่อไปด้วยความลื่นไหลไปสู่ทิศทางของความมั่นคงแข็งแรงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นจุดด้อยที่ผ่านมานั้นจะได้รับการแก้ไขอะไรที่เป็นจุดเด่นก็จะได้รับการเสริมเพิ่มเติมให้สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปอย่างมั่นคงนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน หนึ่งหก หนึ่งหกห้านะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาระยะยาวนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้บั่นทอนบ้างหรือปัญหาเดิมๆที่วนๆเวียนๆมาให้รู้สึกท้อล้าบ้างก็ตามนะครับแต่ชาววันพฤหัสบดีก็สามารถที่จะฟันฝ่ายืนหยัดในการที่จะต่อสู้ต่อไปแล้วก็สู่ความสำเร็จอย่างสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความสุขอุดมสมบูรณ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็อยู่ให้อยู่ดูแลในสายตาอยู่เสมอในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมสู่ความสำเร็จมั่นคงนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับรายได้รายรับก็มาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับความสำเร็จของท่านนะครับแต่ในสถานการณ์รายจ่ายนั้นอาจจะมีรายจ่ายอะไรที่ทำให้ท่านนั้นใช้จ่ายเป็นปัญหา ที่อาจจะสร้างความล้า ท้อบ้างในกับรายจ่ายนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่ามีมือเติบสักนิดหนึ่งนะครับในการใช้จ่ายอาจจะบางทีก็ในเรื่องเกี่ยวกับการกินการดื่มอะไรก็ตามนะครับที่บางทีก็ใช้จ่ายในลักษณะค่อนข้างสูงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็มีการเงินที่มั่นคงมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสวันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดบางคนก็จะเคยพบกับสถานการณ์ของความรักมาแต่อาจจะทำให้ไม่สมหวังไม่สมปรารถนาก็รู้สึกรู้สึกล้าท้อนะครับในสถานการณ์นั้นแต่ก็อยู่ในช่วงของการดูแลร่างกายจิตใจต่อไปนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสที่จะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นอาจจะพบกับใครที่รู้สึกมีความใจดีโอบอ้อมอารีนะครับผูกสัมพันธ์ก็รู้สึกเป็นมิตรที่ดีที่จะพัฒนาสู่ความเติบโต ที่จะไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่แต่งงานกันได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนนั้นก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับรักกับตัวเองอยู่แบบความสุขแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับก็มีกินมีใช้มีจ่ายรักตัวเองด้วยความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรก็มาทำให้รู้สึกล้าบ้างท้อบ้างในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้เกิดความสุขความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีบางคู่จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ เข้ามาได้ด้วยนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับราชาถือเหรียญนะครับความมั่นคง อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจในเรื่องของการเงินนะครับที่มีเส้นทางคล่องตัวกับผลประโยชน์ผลได้รายได้นะครับเรื่องของความรักก็มีความมั่นคงดูแลใจใส่กันอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาเป็นปัญหาบั่นทอนให้เสียความรู้สึกบ้างก็ตามนะครับแต่สถานการณ์นั้นจะรับการตัดสินใจได้ในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องนะครับที่จะทำให้ตัดสินใจเลือกไปสู่สภาวะของความปลอดภัยนะครับที่ท่านใช้ดุลยพินิจด้วยความสุขุมรอบคอบใช้การพินิจพิเคราะห์ด้วยความนิ่งนะครับพิจารณาถี่ถ้วนก็จะทำให้ ไปสู่ของความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มี สามเก้าเก้า หนึ่งสี่ นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในสถานการณ์ต่างๆจะรับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่ดีในทิศทางต่อเนื่องถ้าว่าก่อนหน้านี้ชาววันศุกร์เจอกับสภาวะปัญหาอะไรก็ตามนะครับที่มีความคลุมเครือไม่กระจ่างชัดหรือสถานการณ์อะไรก็มาเป็นปัญหาเดิมๆทำให้รู้สึกท้อล้านะครับท่านก็สามารถที่จะยืนหยัดฝ่าฟันในการที่จะรับมือต่อสู้แล้วก็ด้วยความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้เปลี่ยนแปลงพัฒนาเติบโตต่อไปในทิศทางที่ปรารถนานะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ชาววันศุกร์นะครับการเงินก็พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแม้ท่านจะ มีในสถานการณ์รายจ่ายอะไรที่ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะทำให้ท่านเจอกับปัญหากับรายจ่ายที่จ่ายแล้วทำให้เสียความรู้สึกบ้างอะไรบ้างหรืออาจจะเป็นการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยบ้างก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านรู้จักในการที่จะแก้ไข นะครับในการที่จะป้องกันให้การเงินนั้นได้รับการพัฒนาไปสู่ทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นบางท่านจะมีเส้นทางการเงินที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่เข้ามาดูแลอุปถัมภ์ส่งเสริมให้มีความคล่องตัวทางการเงินหรือบางท่านอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับทางการเงิน ที่ในเรื่องของโชคลาภเข้ามาก็ได้ด้วยนะครับหรือบางท่านเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับคนที่โสดก็มีโอกาสนะครับในการที่จะพัฒนาความรักไปสู่ของการพบรักได้เช่นกันที่จะมีเข้ามาเกิดขึ้นกับการพบกับใครในที่สาธารณะที่ชุมชนมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับที่จะพบใครเข้ามา แต่ในสถานการณ์ของการพบรักก็ระมัดระวังนะครับที่บางทีนั้นบางคนก็จะไปเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้วด้วยได้เช่นกันอาจจะไปตัวสำรองของใครเข้าอันนี้ก็ระมัดระวังก่อนที่จะมอบใจให้กับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็จะได้ไม่เป็นปัญหาที่ทำให้เสียความรู้สึกในภายหลังนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ถ้าว่าคู่ใดนะครับที่อาจจะมีกระต้อนกระแท่นบ้างในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์ความรักอาจจะมีล้าบ้างท้อบ้างแต่ก็จะใช้ความพิจารณาไตร่ตรองด้วยความรู้หรือความเข้าใจที่ดีนะครับที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ปรารถนานะครับ ไปแต่สำหรับในวันนี้นะครับของเช้าวันศุกร์นะครับหกถ้วยขอไปครับ The Lover นะครับขอไป The Lover นะครับสถานการณ์ของการเลือกการตัดสินใจในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่จะทำให้ชาววันศุกร์ต้องมีการตัดสินใจสถานการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นหรือเลือกอะไรอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับแต่ด้วยภูมิความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ภูมิความรู้ดั้งเดิมของท่านนะครับและบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จะเข้ามาชี้แนะนำทางให้ท่านตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านพลิกสถานการณ์อะไร ที่เป็นวิกฤตก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับหรืออะไรที่มีการให้ส่งเสริมสู่ความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นก็จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนด้วยพลังความรู้ด้วยอาวุธของท่านที่ครบมือนะครับทั้งความรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับที่สร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ไปสู่ของความรุ่งเรืองสมหวังสมปรารถนาได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์ หนึ่งศูนย์สองเก้าหกนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการที่มีพลังมี passion นะครับในการที่จะขับเคลื่อนผลักดันสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรเป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาววันเสาร์ต้องเจอก็ตามนะครับอะไรที่ยังคลุมเครือไม่กระจ่างชัดนะครับหรืออะไรที่ทำให้มีการชักช้ามีการห่วงหน้าพะวงหลังหรือมีความลังเลอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นปัญหานั้นหรือเป็นเจอกับปัญหายุ่งยากอะไรก็ตามที่บางทีคนอื่นแก้ไขไม่ได้นะครับท่านก็จะใช้ทั้งความรู้ประสบการณ์ความสามารถความเชื่อมั่นนะครับในการคิดพินิจพิเคราะห์แล้วก็แก้ไขปัญหานั้นได้ในทางที่ดีแล้วก็เดินหน้าเติบโตต่อไป ตามจุดประสงค์นะครับ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับการเงินในเกี่ยวกับรายได้รายรับนั้นก็เข้ามาอย่างมั่นคงบางท่านอาจจะมีการทุ่มเทมากยิ่งขึ้นในการที่จะสร้างรายรับรายได้ให้มากกว่าเดิมนะครับในการที่อยากจะมีเป้าหมายในเรื่องของที่จะจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับอะไรที่ต้องใช้เงินเยอะนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อที่หรือในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับของอำนวยความสะดวกในบ้านในครัวเรือนที่อาจจะใช้ของ ที่มีราคาสูงนะครับจึงอาจจะมีการทุ่มเทในการที่จะหารายได้รายรับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต่ท่านก็มีพลังในการที่จะ ขับเคลื่อนสร้างรายได้เข้ามานะครับแล้วก็ประหยัดในเรื่องของรายจ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะ ควบคุมการเงินให้มีความปลอดภัยกับเงินที่มีอยู่แล้วหรือรายได้ที่รับเข้ามาแล้วนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงอะไรที่ทำให้สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเสียเงินเสียผลประโยชน์อะไรก็ตามท่านจะระมัดระวังรัดกุมมากยิ่งขึ้น จะก็ทำให้การเงินของชาววันเสาร์มีความปลอดภัยนะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดนะครับก็ยังมีอะไรที่ยังตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับยังไม่เปิดเข้ามาง่ายๆนะครับแต่ดูแล้วดูรัก ที่จะเข้ามาไม่น่าไว้วางใจก็จะมีการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับส่วนบางคนก็จะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับที่จะทำให้ความรักเข้ามา ผูกสัมพันธ์ได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคนคบหรือใช้ชีวิตคู่นะครับก็จะมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนในความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาบั่นทอนในความรักความสัมพันธ์ทำให้เป็นปัญหาทำให้ความรักนั้นมีการเชื่องช้าในความเติบโตบ้างก็ตามแต่ก็ใช้เหตุใช้ผลในการคิดพินิจพิเคราะห์พิจารณานะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการขับเคลื่อนเติบโตเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับ ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์เด็กถือถ้วยนะครับอะไรที่เข้ามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่สร้างความสดชื่นแจ่มใสให้เกิดขึ้นไงกับชาววันเสาร์ซึ่งอาจจะไม่คิดสถานการณ์นี้ว่าจะมีเข้ามานะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มให้เกิดความพึงพอใจให้กับชาววันเสาร์ในทิศทางที่พึงประสงค์นะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เจอปัญหาอะไรก็ตามก็พบกับเส้นทางดีๆในการแก้ปัญหานั้นนะครับในการที่จะไปสู่ของความพึงพอใจเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ หนึ่งสองหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ